ไอเสมครับ
ว่า
ได้โปรดเข้าใจหน่อยครับได้โปรดเข้าใจหนุ่มสาววัยรุ่นโรงงานอย่างผมหน่อยครับ
เข้าใจวัยรุ่น
ครับผม
เข้าใจวัยรุ่นหน่อย
ใช่
เข้าใจหนุ่มโรงงานหน่อย
ใช่
ทำไม ทำไม ถามว่าทำไม
ทำไมครับ
ทำไมไอ้เสียมจะไม่เข้าใจ ไอ้เสียมทำงานโรงงานมาเป็น10 ปีทำไมจะไม่เข้าใจนี่หนุ่มสาวโรงงานเตรียมไว้แล้ว4 ประตูนี่เมื่อบ้านกลับบ้านสงกรานต์ทำไมจะไม่เข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจแต่เกษตรกรขวัญใจคนจนไม่ใช่เข้าใจแต่อาชีพค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยนะอาชีพเลี้ยงวัวไม่ใช่หนุ่มโรงงานก็เข้าใจไม่งั้นไม่จัดให้หรอกขนาดนี้นี่ LDA ผ่อน 10,000 นี่หนุ่มสาวโรงงาน หนุ่มสาวโรงงานทำไมจะไม่เข้าใจทำไมจะไม่เข้าใจนี่แถม1 คันซื้อคันนั้นแถมคันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
คันนี้โอนเล่มทะเบียนให้เลยพร้อมไอ้เสมซื้อเงินสดให้เลยพร้อมเล่มทะเบียนโอนเป็นชื่อลูกค้าผ่อนคันนั้นคันเดียว 10,000 มอไซค์แถมฟรีเป็นรถเวฟ 110i ป้ายแดง ซื้อเงินสดได้เลยโอนเล่มทะเบียน อย่างนี้เข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับ
แล้วถามทำไมไม่เสียมทำไมจะไม่เข้าใจถามว่าเข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับ
รู้เรื่องยัง
รู้เรื่องแล้วครับ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด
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 ไอเสมคนจริงไอเสมเป็นของแท้ไอเสมนั้นแจกจริงไอเสมนั้นให้จริงพูดคำไหนคำนั้นแจกจริงส่งจริงรับรถจริงของจริงเท่านั้นเกษมรถซิ่งเอาดู นี่คือ4 ประตู 1.9 LDA นะเกียร์ธรรมดา6 สปีดไม่ 20,000 โลฟรีดาวผ่อน 10,000 ขวัญใจโรงงานพนักงานบริษัทกำสลิปเงินเดือนมาใบเดียวเท่านั้น ย้ำ กำสลิปเงินเดือนมาใบเดียวเท่านั้น โอ้โหเอาคันนี้ไปขับได้เลยวัยรุ่นจ๋าโอ้แอร์เย็นเฉียบดูน้ำไหลดินี่
เป็นทางทะเลเลยพี่
ไฟท้าย LED ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โอ้โหขวัญใจมหาชนหนุ่มโรงงาน คือของมันต้องมี นะไอ้เสียมอยู่โรงงานมาเป็น10 ปีทำไมจะไม่รู้ว่าหนุ่มโรงงานเขาต้องการอะไร
โอ้พี่
เขาต้องการอะไรทำไมแกไม่รู้
โคตรสุดเลยพี่รู้ทุกเรื่องเลยอ่ะพี่
ทำไมแกไม่รู้อยู่โรงงานมาเป็น10 ปีกว่าจะมาขายรถ
ครับ
อยู่โรงงานมาเป็น10 ปีทำไมจะไม่เข้าใจ นะ เอาดู เครื่องเดิมๆแผ่นเพจเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะโอเคไหม
โอเคครับ
เอาผ่อน 10,000 แถมมอเตอร์ไซค์ซื้อสดโอนเรื่องทะเบียนให้เลยโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์ไอเสมรถซิ่งจัดให้อ้าวฝากไลค์กับแชร์พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดไอเสมรถซิ่งกันของแท้ของจริงคนจริงพูดคำไหนคำนั้นให้จริงลูกค้ามีแต่ของแท้ลูกค้าก็ต้องได้ของดีของจริงจากไอเสมเท่านั้นอ้าวฝากไลค์ฝากแชร์แก้ว